สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับคนที่ถามถ่ายฟิล์มกันมาเรื่องของครีมกันแดดนะคะวันนี้ฟิล์มจามาตอบคำถามให้ว่ากันแดดอาอเกน,น่าเนี่ยต้องทาก่อนออกแดด20นาทีทุกครั้งหรือเปล่านะคะคำตอบก็คือกันแดดอาอเกน,น่าหลอดนี้นะคะไม่จำเป็นต้องทาก่อนออกแดด20นาทีทุกครั้งนะคะเพราะอะไรล่ะ เพราะว่ากันแดดอาร์เกน่านะคะตัวนี้เป็นกันแดดแบบผสมก็คือมีคุณสมบัติทั้งแบบฟิสิกอลแล้วก็เคมีคอลซันสตรีนนะคะซึ่งทั้ง2แบบนี้ก็คือมีคุณสมบัติในการปกป้องผิวจากแสงแดดเหมือนกันแต่ต่างกันที่ตัวของครีมกันแดดแบบเคมีคอลเนี่ยจะต้องทาก่อนออกแดด20นาที เพราะว่ามันมีคุณสมบัติในการดูดซับแสง UV เอาไว้นะคะแล้ส่วนกันแดดแบบเคมีคอล l เนี่ยมันจะมีคุณสมบัติที่จะกันแดดได้ทันทีเลยแต่ว่า วิธีการกันแดดของเขาก็คือเป็นการสะท้อนรังสี UV นะคะซึ่งกันแดดของไอเกน่าเนี่ยเป็นกันแดดที่มีทั้ง2คุณสมบัติเลยก็คือเป็นการรวมเอาทั้ง2คุณสมบัติเข้าด้วยกันนะคะตัวของเนื้อฟิสิกอลเนี่ยถ้าเกิดว่าทาปุ๊บกันแดดปับ๊บปกติแล้วเนี่ยมันจะหนามากนะคะแล้วก็อาจจะทําให้เกิดการอุดตันที่รูขุมขนได้แต่ว่ากันแดดของไอเกน่าเนี่ยเนื้อจะบางเบาคล้ายๆแบบเคมีคอลแต่ว่า ทาปุ๊บออกแดดได้ปั๊บแบบคุณสมบัติของกันแดดฟิสิกอลนะคะก็คือเนื้อไม่อุดตันแถมยังทาปุ๊บกันแดดปับ๊บทาทับเมคอัพก็ได้เดี๋ยวพิมพ์จะทาให้ดูนะคะ เวลาเราทาครีมกันแดดเนี age. Age is so ่ยปริมาณก็สําคัญเหมือนกันนะคะปริมาณที่ใช้ในการทาครีมกันแดดเนี่ยจะต้องมีขนาดใกล้เคียงกับเหรียญ10นะคะหรืออาจจะใช้เป็นข้อนิ้วมือก็ได้ค่ะใช้ประมาณ2ข้อนิ้วมือบีบลงมาแบบนี้นะคะอันนี้ฟิลจะใช้ประมาณใกล้เคียงกับเหรียญ10นะคะนอกเหนือจาก SPF แล้วเนี่ยปริมาณที่ใช้ในการทาครีมกันแดดก็สําคัญเหมือนกันถ้าทาน้อยเกินไป ก็ไม่กันแดดน,นะคะก็อาจจะกันแดดได้ไม่ดีอาจจะทำให้ยังมีฝ้ากระจุดด่างดำได้นะคะก็แบ่งมาทาคอนะคะน,นี่พิลมแต่งหน้ามาแล้วทั้งวันแล้วนะคะอันนี้จะเป็นช่วงเย็นที่ฟิล์มจะไปพาน้องหมาเดินแล้วก็ไปออกกำลังกายเนื้อกันแดดจะเป็นเนื้อน้ำนมนะคะจริงๆเนื้อบีบออกมาเนี่ยจะเป็นสีขาวแบบที่เพื่อนๆเ,เห็นกันแต่ว่า จะเกี่ยง่ายแล้วก็ซึมไวนะคะสามารถที่จะทาลงไปที่ผิวได้เลยนะคะเห็นไหมคะอันนี้คือทาทับเมคอัพเดิมนะ จริงๆน้กันแดดเนี่ยจะไม่ใช่แค่คุณสมบัติกันแดดปกตินะคะจะมีสารบำรุงด้วยก็คือจะมีน้ำมันบาบารี่แล้วก็จะมีในส่วนของอัญมณีสีชมพูกับอัญมณีสีดำนะคะเป็นพิงค์ทัวมาลีนกับเพอร์มาไทต์แอคแท็กนะคะซึ่งทั้งสองตัวเนี้ยเนี่ยก็คือจะช่วยเรื่องของเป็นแอนตี้ออกซิแดนต์นะคะแล้วก็ช่วยเพิ่มความกระจ่างใสให้ผิวส่วนน้ำมันบาบารี่นี่ก็คือช่วยลดเรือนริ้วรอยลดฝ้ากระจุดด่างดำนะคะเห็นไหมคะ เนื้อก็จะซึมไปเลยก็สักพักเดียวนะคะแป๊บเดียวไม่ถึง1นาทีด้วยนด้วยซ้ำนะคะเนี่ยทาสดสดให้เห็นกันเลยนะคะเออทาได้ทุกเพศทุกวัยนะคะเด็กทาได้นะคะตั้งแต่สองขวบขึ้นไปก็ทาได้เลยนะคะแล้วก็ไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชายก็ทาได้หมด คุณแม่ตั้งครรภ์ทาได้คุณแม่ให้นมบุตรทาได้นะคะเพราะฉะนั้นก็คือปลอดภัยกันแดดอากอน,น่าหลอดนี้นะคะหลอดใหญ่25กรัมนะคะราคา390บาทถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สอบถามฟรีมาได้เลยค่ะหลอดใหญ่ใช้ได้นานนะคะ